ถ้าให้คะแนนเฉพาะความสวยคงได้เต็มกันทุกคนนะคะ เพราะผู้เข้าประกวด ยี่สิบสี่ คนสุดท้ายของ Miss Tiffany สองพันยี่สิบหก เป็นไม้แขวนที่ทั้งสวยทั้งสง่าค่ะ present ชุดตัวเองออกมาได้ปังทุกคน แต่โจทย์ของการประกวดรอบชุดไทยปีนี้มากกว่าความสวยนะคะ เพราะยังต้องสื่อถึงตัวตน มีเรื่องราว และสามารถต่อยอดไปบนเวทีโลกได้ด้วยค่ะ ที่เห็นแล้วรู้เลยว่าคือชุดอะไรสื่อความหมายถึงอะไรนะคะ ก็อย่างเช่นชุด Divine Light of Devotion ของผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบเจ็ด ค่ะนายนีรานะคะ พูดถึงการแกะสลักเทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีบ้านเกิดของพี่เลี้ยงค่ะ ถ่ายทอดออกมาเป็นชุดสีเหลืองกับเทียนเล่มใหญ่ทำให้โดดเด่นขึ้นมาแบบนี้นะคะ อีกชุดหนึ่งค่ะมีชุดดอยตุงของเจมสาริสาค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งนะคะ ดูปุ๊บรู้เลยว่าเป็นชุดชาติพันธุ์ เพราะว่าเธอเป็นคนเชียงรายค่ะ อยากนำเสนอความหลากหลายของเชื้อชาติ ผ่านผ้าพื้นเมืองที่ทอและปักมืออย่างประณีตค่ะ
ที่จริงอ่ะชาติพันธุ์มันมีม้งไทยหรืออีก็มูเซอร์มันมีเยอะมากที่เชียงราย แต่เจมก็เป็นคนเมืองเนาะก็รู้สึกว่าเราเกิดมาเราก็เห็นแล้ว เราก็อยากหยิบยกสิ่งเนี้ยมาประดับเป็นชุดที่สวยงาม แล้วก็ อ่าถ่ายทอดสู่ทุกคนค่ะ
ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองมันก็เหมือนเทียนที่มันส่องสว่างมาด้วยได้ได้ด้วยตัวเองใช่ มันก็เลยมาเป็นที่มาของชุดนี้ค่ะ ถ้าเราไม่ได้ทีมพี่เลี้ยงกับพี่ดีไซเนอร์ที่เขามาช่วยเราทำชุดอะมันก็จะไม่ออกมาเป็นแบบนี้ มันเลยเป็นผสมผสานลงตัวมากระหว่างจังหวัดบ้านเกิดของพี่แล้วก็ความชอบที่หนูรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเทียนด้วยมันก็เลยออกมาเป็นชุดนี้เลยค่ะใช่
มีชุดที่มี story แล้วก็ create ได้น่าสนใจหลายชุดนะคะ อย่างเช่นชุด A Loud Whisper of Love ค่ะ ที่หมีภูวาสิตาผู้เข้าประกวดหมายเลขสอง present ได้เข้าถึง inner อย่างกับหลุดออกมาจากภาพวาดปู่ม่านยำมานค่ะ ภาพจิตรกรรมที่มีชื่อเสียงของวัดภูมินทร์จังหวัดน่าน ชุดนี้ค่ะใช้ผ้าไหมไทยและผ้าฝ้ายทอมือ แถมยังมีลายสักลาวพุงดำเป็นกิมมิคอยู่ด้านหลังชุดด้วยนะคะ ชุดเสื่อผืนหมอนใบค่ะที่ผู้เข้าประกวดหมายเลขห้าบุ๊กธีรชยาตีโจทย์ชุดไทยออกมาไม่เหมือนใครค่ะ คือเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะที่สร้างสรรค์จากชุดไทย ผสมกี่เพ้าค่ะ ใช้เสื่อกกและผ้าไหมมาทำเป็นเดรส บอกเล่าตัวตนคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ และอันนี้ค่ะมาครบทุกองค์ประกอบจนคว้ารางวัลชนะเลิศไปเลยนะคะ Queen of Thai Silk ค่ะ เป็นชื่อชุดของโอเว่นวุฒิเชษฐ์นะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบเก้า เป็นชุดไทยสไตล์โมเดิร์นแฝงรายละเอียดไว้ในทุกส่วน แรงบันดาลใจจากชุดไทยพระราชนิยม แปด แบบค่ะ ใช้ผ้าไหมมัดหมี่ลายนกยูงพระราชทาน สร้างสรรค์เป็นชุดไทยร่วมสมัยค่ะ
การที่เราจะใส่ชุดชุดหนึ่งอะค่ะเราต้องดูด้วยว่าเราใส่อะไรแล้วแบบเข้ากับเราผ้าไหมมัดหมี่เนี่ยแล้วได้เป็นผ้าไหมพระราชทานด้วยแน่นอนมันต้องการันตีความคุณภาพเหมือนโอเว่นในวันนี้ที่มีความคุณภาพแล้วก็นำเสนอออกมาด้วยความมั่นใจแล้วก็อยากนำเสนอผ้าไทยให้ทุกคนได้รู้จักว่าผ้าไทยสวยจริงๆค่ะ
เราเกิดมากับวัฒนธรรมที่หลากหลายตั้งแต่เด็ก แล้วเรารู้สึกว่าการได้หยิบวัฒนธรรมเล็กๆพวกนี้ที่เราชินกับมันตั้งแต่เด็กๆอะค่ะมาอยู่ใน ร่างกายของเราอยู่ในชุดของเราอะค่ะ มันมันยิ่งทำให้บุ๊กรู้สึกว่าเราสวยมากๆ แล้วเรารู้สึกสวยแบบ ภาคภูมิใจในวัฒนธรรมที่มีอยู่ในตัวเราค่ะ
หมีภูได้ไปลงพื้นที่ที่จังหวัดน่านค่ะ ซึ่งเป็นโครงการ Buy Thai Save Thai ที่นำมาเสนอในการประกวดครั้งนี้ด้วย ผ้าที่เรานำมาเสนอในวันนี้ค่ะ คือผ้าฝ้ายทอมือ แล้วก็ใช้เทคนิคปั๊มลายเขียนเทียน ซึ่งเป็นเทคนิคแล้วก็เป็นผ้าของชาวจังหวัดน่าน ก็อยากจะโชว์ให้ทุกท่านได้เห็นนะคะว่าผ้าของประเทศไทย แล้วก็ผ้าของจังหวัดน่านก็มีดีไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
รอบชุดไทยเวทีมิสทิฟฟานี่ปีนี้มีธีมว่าผ้าไทยไร้เพศนะคะ มาตรงเวลาพอดีกับช่วงที่ชุดไทยกำลังเป็นกระแสค่ะ มีไวรัลห่มสบายใส่ยีนทำให้เห็นว่าตอนนี้เปิดกว้างแล้วนะคะ ยุคสมัยอนุรักษ์แล้วก็ต่อยอดไปพร้อมกันได้ค่ะ ซึ่งคนวงการแฟชั่นก็มองว่าเป็นเรื่องดีมาก แต่ก็ต้องไม่ลืมที่จะเลือกใส่ให้ถูกกาลเทศะด้วยนะคะ เลือกให้เหมาะกับงานค่ะ
พี่อันมองว่าเรามองที่กาลเทศะ ถ้าเขาจะใส่ไปเที่ยวไปเล่นนะใส่ไปเลย ตามสบาย แต่ถ้าเขาต้องใส่เช่นในงานที่เป็นงานมงคลหรืองานจริงจัง เขาก็ควรจะต้องทำให้มันเป็นไปตามรูปแบบที่เรามี อย่าไปปิดกั้นเรื่องวัสดุที่จะมาผสม mix and match แต่อยากให้เปิดโอกาสแล้วก็ให้มองให้เขาใช้ให้ถูกต้องตามกาลเทศะมากกว่า
ไทย identity อะค่ะมีว่ามันสามารถแปลความหมายไปได้หลากหลายรูปแบบค่ะและโดยเฉพาะแบบ ยุคสมัยนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ละรูปแบบก็ไม่มีอะไรผิดไม่ว่าจะไอเดียแบบไหนรูปแบบไหนก็แล้วแต่ขอให้ทุกคนแบบว่ามันเป็นการปลุกจิตใจเราข้างในว่าเราคือคนไทยแล้วเราก็อยากสนับสนุนทุกอย่างที่เกี่ยวกับประเทศเราค่ะ
จริงๆเราเองก็พยายามที่โปรโมทเรื่องของความเป็นอัตลักษณ์ของเพศที่หลากหลาย แต่ว่าอยากจะให้ทุกๆคนเห็นว่าเพศที่หลากหลายสามารถทำให้เกิด creativity ในการสร้างอัตลักษณ์ของตัวตนในแบบไทยได้ด้วย แล้วเราก็คิดว่า creativity นี่แหละมันจะสามารถที่จะทำให้ผ้าไทยเนี่ยไปไปสู่ระดับโลกได้ค่ะ
กระแสดีในโซเชียลนะคะ หลายเสียงบอกว่าสวยจริง และควรต้องส่งออกค่ะ ซึ่งชุดที่ผ่านเข้ารอบ สิบ ชุดสุดท้ายทั้งหมดจะได้จัดแสดงเป็นนิทรรศการ ส่วนชุดที่ชนะเลิศนะคะ จะเป็นชุดที่เจ้าของตำแหน่ง Miss Tiffany สองพันยี่สิบหก จะได้ใส่ในการประกวด Miss International Queen ช่วงปลายปีนี้ค่ะ